เออคุณครับ
ครับ
เออคือว่าวันนี้เรามารอสมาชิกใหม่ที่จะเปิดตัวกันนะ
ใช่ครับ
คือเราจะมาเฉลยกันว่าคือใคร
ใช่ครับก็คือตอนเนี้ยรอน้องเข้ามาน้องเขากำลังมา รอใจจดใจจ่อมากเลยหาไม่เจอเลยเนี่ย
ตรงไหน
เดี๋ยวผมส่องให้ครับ
ป้อนข้าว ข้าว
ไม่มาสักทีผมไม่เข้าใจ ผมอยากให้ถ่ายน้องคนนั้นมากเลย เสื้อน้องเขาเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวให้น้องเขาหันมาเห็นไหมเขาข้างหลังกันเห็นไหมเขาข้างหลังกัน
มาแล้วแท่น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 
มาแล้วครับโอ้มาแล้วครับโอ้มาแล้วครับโอ้มาแล้วครับ ตอนนี้มาแล้วแต่สายมากครับ
อะไร
เนี่ยครับ อันนี้คือนักแสดงหน้าใหม่ของเรานะครับ นี่
รับบทอะไรกับผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวค่อยดูกัน
เดี๋ยว ไม่มี แนะนำตัวหน่อยครับ
เสียงเสียงป้อนนะสวัสดีค่ะ ชื่อป้อนนะคะแค่นี้นะ
อืม
อู้เยี่ยมมาก เป็นธรรมชาติมากเลย เยี่ยมผ่าน
รายงานตัวด้วยนะคะ
แล้ว ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ
เอ้า
จะจะไม่แนะนำเหรอครับว่าทำงานอะไรยังไงอยู่ที่ไหน อายุเท่าไหร่ครับ
นะอาย
เออโปรโมทตัวเอง
เขินกล้อง
เขาบอกว่าเขินกล้องครับ จบยุติการถ่ายไม่ต้องถ่ายแล้วครับเลิก
โปรโมทตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
โสดค่ะ โสด
เพื่ออะไร
สด สด สด
เพื่ออะไรอะ
โปรโมทตัวเอง
เป็นแพทย์ครับ แพทย์ทำคลอดวัวคลอดควาย
อืมอืม
โอเคครับ ตอนเนี้ยคือผม
อันนี้หมอทำ
ผม
อืม
มาเด้อควัน
อันนี้หมอทำ
ก็นั่งรอป้อนข้าวตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เดี๋ยว
ห้าโมง
ไม่ต้องเหมากัน ไม่รถมันติด
ครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตผมขอจับห้องอ่ะตอนเนี้ยคือสมาชิกเรามาแล้วนะครับ คือผมอยากให้ดูหน้าพ่วงกับเรามากเลย ดูดู
แล้วคนอื่นไปไหนหมด
กลับแล้วครับ
ใช่เหรอ เมื่อกี้มันเห็นคนชื่อแบงค์เดินผ่าน
เออ
คือกลับเหรอเขาไปเที่ยวกันหรือเปล่า
แบงค์ เขากลับแล้วครับ แล้ว เอาจริงๆครับเขากลับแล้วครับ
กลับหรือไปเที่ยว
ปิดรายการนะครับ
ปิดรายการครับ
อ๋อปิดรายการผมโอเคครับงั้นก็ขอปิดรายการนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้สัมภาษณ์น้องเขาต่อนะครับ
ไม่ไหวแล้วพี่
เป็นอะไรครับ
พร้อมเพสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปหาค่าเติมน้ำมันรถก่อนครับโอเคเจอกันใหม่ครับกับมาเลยโปรดักชั่นเร็วๆนี้
ห้ามมันพลาด